สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ มื้ออื่นครับวันที่ 14 นะครับ 17 นาฬิกา 5 โมงเย็นเป็นต้นไปครับพี่น้องนะครับ บอสบิ๊กใจป้ำนะครับ จัดฟรีคอนเสิร์ตหน้าฟินคลับอยู่ขอนแก่นครับพี่น้องนะครับ เอาไปฟังบางช่วงบางตอน บอสบิ๊กบอกแบบซี่นะครับ
ท่านมีหม่องเล่นน้ำ มาเล่นหน้าฟินคลับ เพราะเรามีคอนเสิร์ตหน้าร้านเลยพรุ่งนี้ มีคอนเสิร์ตโตเกียว ฟรีคอนเสิร์ต ชมฟรีคอนเสิร์ตโตเกียวครับพี่น้อง พร้อมการเล่นน้ำอยู่หน้าร้านครับพี่น้อง 14 เมษายนนี้ที่ขอนแก่นครับพี่น้อง เริ่ม 5 โมงเย็นเป็นต้นไปครับพี่น้อง เริ่มเล่นน้ำหม่องนี้ 5 โมงแลงเป็นต้นไป มายังไงครับพี่น้อง เจอตะวันแดงขอนแก่นนี่ขี่ตรง หรือว่ามาจากฝั่งนี้ก็ได้ เป็นโกโฮเซลห้างใหญ่นะครับผม ตรงนี้จะมีอุโมงค์น้ำ มีซุปเปอร์น้ำ มหกรรมน้ำทะลักตรงนี้นะครับพี่น้อง และพร้อมรับชมฟรีคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิคครับพี่น้อง มากันเลย มากันเลย และบาร์โฮสเราก็เปิดปกตินะจ๊ะ บาร์โฮสเราไม่ได้ปิดนะจ๊ะ เปิดทำการปกติ และพรุ่งนี้โฮสเราจะมาโชว์อยู่หน้าร้านด้วย พรุ่งนี้เวทียิ่งใหญ่จะมาติดตั้ง ระบบไฟแสงสีเสียง ระบบน้ำ เราไม่ได้เอาน้ำธรรมดานะ เราเอาน้ำจากแม่น้ำเซาท์แอฟริกามาติดตั้งไว้เลย เพื่อความอรรถรสในการเล่นนะครับผม เจอกันพรุ่งนี้ 14 เมษา 5 โมงเย็นเป็นต้นไปจ้า
ป๊าดพี่น้องนะครับ บ่มีไผใจป้ำแบบนี้อีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ฟรีคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิคพร้อมครับพี่น้อง อยู่หน้าฟินคลับนะครับ แล้วก็บาร์โฮสเนี่ยก็เปิดปกติครับพี่น้องนะครับ เต้นเสร็จเข้าไปบาร์โฮสพร้อมครับพี่น้องนะครับ ป๊าดนะครับ เอาผู้ใดอยู่ใกล้นะครับ หรือว่าผู้ใดผ่านไปแถวนั้นก็แวะไปหาทางฝั่งของบอสบิ๊กหรือว่าทีมงานโตเกียวมิวสิคได้เด้อครับพี่น้อง ไปเล่นน้ำอยู่ฟินคลับบาร์โฮสของผู้ใหญ่บ้านครับพี่น้อง อยู่หน้าฟินคลับเลยครับทุกท่านครับ อาจจะปิดถนนตรงนั้นเลยนะครับ เล่นน้ำกันครับ ป๊าด สุดยอดอีหลีครับ นี่คือตอบแทนแฟนคลับนะครับพี่น้อง ตอบแทนความแบบรักแล้วก็ความเอ็นดูนะครับของทีมงานนะครับของค่ายโตเกียวมิวสิคครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็จัดคอนเสิร์ตให้เบิ่งฟรีครับพี่น้องนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้นั้นก็เข้าไปให้กำลังใจได้เด้อนะครับ เป็นงานเนี่ยเปิดช่วงเย็นครับ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับพี่น้องนะครับ มื้ออื่นครับวันที่ 14 นะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็แวะไปได้เลยนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ ท่านใดอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอปรางค์กู่นะครับ อยู่บ้านตาเปียง สำโรงปราสาทนะครับ ตำบลสำโรงปราสาท ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจในส่วนของค่ายโตเกียวมิวสิคได้เต็มวงครับมื้อนี้ครับพี่น้องนะครับ เอา นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ใจใหญ่ใจถึงจริงๆ บ่มีไผเฮ็ดเพื่อแฟนคลับดีขนาดนี้แล้วพี่น้องนะครับ จัดคอนเสิร์ตให้เบิ่งฟรีมื้ออื่นครับทุกท่านครับ เอา นั่นแหละหนุ่มอ๋องและข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบหนึ่ง คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ